ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทุกท่าน จะได้ฟังพระสัทธรรมเทศนา ของ พระอาจารย์มานิตกตธรรมโมรุ่นที่ 49 สังกัดวัดจันทรังสี ตำบลทับค้ออำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตร ซึ่งวันนี้ท่านก็จะได้มาให้ข้อคิดให้ข้อธรรมดีๆ กับทุกๆท่านขอให้ทุกๆท่านจงตั้งใจ ฟังแล้วก็นำสิ่งที่ท่านได้ให้ความรู้แก่เราไปประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปบัดนี้ท่านก็มาพร้อมแล้วผมขอราธนา นิมนต์พระอาจารย์มานิตกตธรรมโมครับ
นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะ ขอถวายความเคารพพระครูประกาศสมาธิคุณเจ้าอาวาสวัดสุวรรณประสิทธิ์ประธานศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกๆรูป และก็ พระ ผู้เข้าร่วมอบรมวิปัสสนาจารย์เคลื่อนที่แห่งประเทศไทยรุ่นที่51ทุกๆรูปครับ ครับ เมื่อกี้นั่งตรงโน้นก็เป็น หน้าที่หนึ่งนะมาตรงนี้ก็อีกหน้าที่หนึ่งนะครับก็คนเดิมนะครับนะ ก็ขอแนะนำตัวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมชื่อมานิตกตะพระมานิตกตะธัมโมนะครับสังกัดวัดจันทรังสีสายดงยาง นะครับตำบลทับค้ออำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรนะครับ พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่49นะครับพรรษา15นะครับ แต่น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายผมเสียใจ ที่ผมได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ช้านะครับบวชมา10 กว่าปีเพิ่งจะมาเข้า ร่วมอบรมที่นี่ได้แค่3 ปีนะครับ รู้สึกเสียดายโอกาสนะครับที่ไปเป็นนักล่าป่าปริวาสเสียเยอะนะครับ ซึ่ง ถามว่าเป็นยังไงการล่าป่าปริวาสก็ดีนะครับดีได้ชำระศีลได้อะไรต่างๆได้เจอ สหธรรมิกเพื่อน ร่วม วิปัสสนาอะไรต่างๆหลายนะครับเยอะแต่ก่อน พอได้มาเข้าร่วมโครงการวิปัสสนานี่รุ่นที่49มันก็เพิ่งจะ2 ปีผ่านไป นะครับเพิ่งจะมาเริ่มปฏิบัติจริงจังได้2 ปีนะครับ มันก็เลย ถามว่า รู้อะไรบ้างก็ยังไม่รู้นะครับพอๆกับครูบาอาจารย์ทุกๆรูปนี่แหละครับนะ ความรู้ความอะไรแตกฉานก็ยังไม่เก่งกล้าสามารถนะครับที่จะไป สอนครูบาอาจารย์นะครับหลายๆรูปเก่งกว่าผมอีกนะ ผมเพิ่งจะเป็นเป็ดนะครับ ว่ายน้ำก็ได้นะขึ้นโคกก็ได้ บินก็พอได้นะครับยังไม่เก่งอ่ะยังจะเป็นนกเต็มตัวก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเป็ดนะครับเป็นหลายๆอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างนะครับ คราวนี้เราก็ ครูบาอาจารย์ทุกๆรูปก็มีโอกาสนะครับถือว่ามีโอกาสได้มา เข้าร่วมอบรมโครงการวิปัสสนาในปีนี้ก็ถือว่าทุกๆรูปมีโอกาสดีนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ อะไรที่ ยังไม่รู้ก็จะได้รู้นะครับ บางรูป ไม่ยอมเปิดใจ นะครับบางรูปไม่ยอมเปิดใจ ยังไงก็คือ เคยผ่านมา มันไม่ใช่แบบนี้ ใช่ไหมครับ เจอมาไม่ใช่แบบนี้มาเจอแบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ถูก ท่านรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ถูก ใช่ไหมครับ1 บวก 9เท่ากับ10 5 บวก 5เท่ากับ10ใช่ไหมครับ คราวนี้ท่านรู้มาแล้ว1กับ9เป็น10 5กับ5เป็น10คราวนี้ท่านมาเปิดใจ2กับ8บ้าง ได้10เหมือนกัน ใช่ไหมครับท่านเปิดใจก็ยอมรับ อ้าวเราก็เราได้ความรู้ใหม่เพิ่มขึ้น จากที่เรารู้แค่1บวก9ได้10 5บวก5ได้10เราก็จะได้2บวก8เป็น10ใช่ไหมครับถ้าเราเปิดใจยอมรับเราก็จะได้เพิ่มความรู้ขึ้นไปเราอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว คือเติมเข้าไปก็6เติมเข้าไปก็6นะครับ เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เทมันทิ้งบ้างน้ำในแก้วเราดื่มไปบ้าง ให้มันเหลือสักครึ่งแก้ว นะครับเพื่อที่จะรับ เอาสิ่งใหม่ๆเข้าไปความรู้ใหม่ๆนะครับ ผมจำหลวงพ่อพระครูประกาศสมาธิคุณท่านพูดทุกปีปีนี้ไม่ทราบได้ฟังไปบ้างหรือยังนะครับ ท่านพูดว่าพระน้อยดูแลยาก พระมาก ดูแลง่าย พระน้อย ปกครองยาก พระมากปกครองง่าย ท่านพูดไปยังครับ ยังเหรอ ครูบาอาจารย์เข้าใจความหมายไหมครับ นั่นแหละครับ ทั้งนั้นผมไม่ต้องอธิบายนะครับเนาะ ความหมายนี้ลึกซึ้งนะครับถ้าเราคิด นะครับ เรา พิจารณา นะครับพิจารณาตัวเอง ในการที่เราเข้ามาบวช นะครับ ว่าความเป็นพระของเรามีมากน้อยขนาดไหน นะครับ อย่างการที่เรามาเข้าร่วมโครงการวิปัสสนาในการที่อยู่กับตัวเองมากๆความคิดมันเยอะความคิดมันฟุ้ง เราลองพิจารณาครับเอาไอ้ที่มันฟุ้งเอากลับมาคิด กับตัวเราเองนะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องคนอื่น คิดตัวเราเอง คิดในตัวเราเองอย่างเดียวว่า ความเป็นพระในตัวเรา มีมากแค่ไหนมีน้อยแค่ไหน นะครับ ไม่มีใครบอกเราได้นอกจากตัวเราเอง นะครับ คนอื่นมองเนี่ยพระเหมือนกันหมดนะใช่ไหมครับห่มผ้าจีวรเนี่ยเหมือนกันหมด นะครับคราวนี้เราก็ลองพิจารณาดู ความเป็นพระ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามาเข้าร่วมอบรมนี่เราพัฒนาตัวเราเองนะครับเพิ่มความเป็นพระเข้าไปอีก ใช่ไหมครับ บางรูปมาทีแรกนี่ยังลุกลิกลุกลิกใช่ไหมครับนี่ตอนนี้สังเกตดูได้เลยทุกรูปนิ่ง สงบนะครับ เกิดจากอะไรเกิดจากการฝึกฝนอบรมจิตใจ ฝึกฝนตัวเอง นะครับยกตัวเองขึ้นยกจิตใจของตัวเองขึ้น นะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับความรู้ผมมันน้อย เนี่ยครับรอหลวงพ่อขึ้นมาเดี๋ยวก็จะมอบไม้ถวาย ให้ท่าน <laughs> แต่ตอนนี้ท่านยังไม่ขึ้นมาก็พูดไปก่อนนะครับ นะความรู้มันน้อยนะครับ ก็บอกได้เท่าที่พอจะพูดได้นะครับ อันไหนที่พอมีสาระสำคัญบ้างไม่มีอันไหนที่มันไม่ เป็นตาน่าจะเอาไปก็ทิ้งไว้นะครับไม่ต้องไปจำ นะครับ ความเป็นพระเราเนี่ย สำคัญเลยนะครับสำคัญความเป็นพระเลยคือความละอาย ฮิริโอตปะนะครับความละอายความเกรงกลัวต่อบาป สำคัญ นะครับ ถ้ามีอยู่ในจิตในใจนี่ สบายมากครับ รู้จัก ทำอะไรก็กลัวนะครับกลัวบาปกลัวผิด ถ้าขาด ฮิริโอตปะขาดความเกรงกลัวต่อบาป ทำอะไรก็ไม่กลัวอยากทำอะไรก็ทำ ใช่ไหมครับ อยากทำอะไรก็ทำไม่พอใจกูก็โวยวาย ก็เลิกทึกโคมว่าใส่ไปเลย แบบนั้น ใช่ไหมครับ สมัยแต่ก่อนนี่นะครับก่อนผมจะมาบวชนี่ เขาเรียกตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กนะ ดื้อเกเร ใจร้อนเหตุเพราะใจร้อน กว่าจะเย็นได้ครับโอ้ใช้เวลานะครับในการมาบวชในหลายปีนะครับ ผมลาบวช15 วัน นะครับ เล่าประวัติเลยไม่มีเรื่องพูดนะครับเล่าประวัติให้ฟัง ผมลาบวช15 วัน เมื่อก่อนนี้ก่อนจะมาบวชนั้นผมขับรถบขส.นะครับสายกรุงเทพเชียงแสน นะครับขับอยู่6 ปี นะครับ ก่อนที่จะมาบวช ในปี49นะครับ เหตุที่บวชก็คือขับรถไปชนคนตายวันที่12 เมษายน ปี49นะครับที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แต่ไม่ได้ติดคุกนะครับชนเขาตัดหน้าชน ก็เลยลาบขส.บวช15 วัน นะลาบวช15 วัน ก็เนี่ยครับอยู่มาจนถึงนี่นะครับ ทางบขส.โทรตาม 3-4 รอบนะครับว่า สึกวันไหนวันไหนก็อยู่ไปเรื่อยยังไม่สึกสักทีนะครับพอดีมัน อยู่ไปอยู่ไปก็ มันสบายใจ นะครับเกิดความสบายใจไม่อยากสึกอ่ะ มันสบายใจมัน มาคิดทบทวนดูนะครับว่า ตอนเป็นฆราวาสเป็นยังไง ผมก็มีครอบครัวนะครับมีภรรยาเหมือนกัน ตอนก่อนจะบวช นะครับ ผมก็ตัดใจเลย หาแฟนใหม่เถอะ ไม่สึกแล้วว่าอย่างนี้นะครับเขาก็อยู่หลายปีนะครับโยมอุปถาก็อยู่หลายปี 5-6 ปีพอสุดท้าย ทีแรกบอกไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกจะรอนะครับพอสุดท้าย5 ปีเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยนะ ไปกับหนุ่มเฉยนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรไม่แน่นอะไรเพราะผมบอกเขาแล้วว่าไปเถอะหาคนใหม่นะ คิดว่าไม่สึกแล้ว ตัดสินใจไม่สึก ที่ทางอะไรก็ยกให้เขาไปหมดนะครับ มีป่ายางที่ กาฬสินธุ์นะครับกุฉินารายณ์นะครับ16 ไร่ ผมก็ยกให้เขาไปหมดเลยนะครับให้เขาไปสร้างครอบครัวใหม่ นะครับ ผมก็ตัดใจมาออกบวชมาอะไรอย่างนี้ครับ คราวนี้อยู่วัดก็พระมันเยอะครับครูบาอาจารย์วัดที่ผมอยู่นะพระเยอะ นะครับ ก็ มันเป็นแก๊งเป็นก๊กเป็นเหล่า นะครับ พระอยู่วัดเดียวกันยังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะครับบางครั้งบางรูปบางทีบวชมาเพิ่งจะเจอหน้าครั้งเดียวสึกแล้ว นะครับเป็นแบบนั้น นะครับ คราวนี้ก็ หมดนะครับหมดเรื่องจะพูดนะผมพูดไม่เป็นนะพูดไม่เก่ง นะครับ เพราะว่า เกี่ยวกับกรรมฐานครูบาอาจารย์ก็พูดไปหมดแล้วนะครับกว่าจะมาถึงผมเนี่ยพูดไป10 กว่ารูปพูดหมดแล้ว นะครับเกี่ยวกับกรรมฐาน ทุกๆรูปก็พูดมีความรู้แตกต่างกันไปแตกต่างกันไปนะครับ นะพอดีหลวงพ่อขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ถวายให้หลวงพ่อ ถวายความรู้ให้กับ ทุกๆรูปนะครับตามเวลาที่เหลืออยู่นะครับเพราะผม พูด ไม่เก่งนะครับ ไม่ใช่พูดไม่เก่งพูดเป็นนะครับถ้าพูดคุยอย่างเงี้ยพูดเก่งจ้อๆเลยได้นะครับพูดไม่หยุดก็พูดได้แต่พูดเป็นเรื่องเป็นราวมันพูดไม่ได้ นะครับ นะครับนะพูดไม่ได้นะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวผมก็ขอโอกาสนะครับหลวงพ่อให้หลวงพ่อได้ให้ธรรมะกับพระวิปัสสนาจารย์รุ่น51นะครับพอเวลาผมพูดเพิ่งจะพูดไปได้แค่10 นาที15 นาทีเองครับ นะครับขอกราบ อาราธนานิมนต์หลวงพ่อครับให้ความรู้กับพระ ที่เขาร่วมอบรมครับ
ก็เราก็ได้ฟัง ข้อคิดนะ สิ่งละอันพันละน้อยเขาบอก น้ำหยดทีละหยดย่อมเต็มนะเต็มตุ่มได้ฉันใด นี่แหละ คุณธรรม ข้อคิดที่ท่านให้กับเราท่านบอกท่านอะไร จะเป็นเป็ดก็ว่ายเหมือนแค่เป็ดนะ <laughs> เป็นนกก็เป็นไม่ได้เป็นแค่เป็ดแต่ผมดูแล้วท่านเป็นเป็ดเหมือนกันนะเป็ดนกเป็ดน้ำ <laughs> บินไกล <laughs> ก็บางทีเนาะธรรมะ อาจจะ ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าท่านก็ให้ความรู้แก่เรา เราจงนำสิ่งที่ท่าน ให้มีประโยชน์ และก็ นำไปใช้ ประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์เช่นกัน และก็ขอ กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มานิต กตธรรมโมรุ่นที่49สังกัดวัด จันทรังสีตำบลทับคออำเภอทับคอ จังหวัด พิจิตรซึ่งท่านมาให้ข้อคิด ข้อธรรมกับเราในวันนี้ก็ขออาราธนาคุณของพระศรีรัตนตรัย จงดลพระรัตนตรัย เราก็สีไปอีก จงดลบันดาลให้พระอาจารย์มานิต จงข้ามพ้นจากวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิด ในปัจจุบันชาติหรืออนาคตชาตินี้ด้วยเถิดสาธุ ครับต่อไปก็ จะให้ ท่าน หลวงพ่อท่านพระครูประกาศสมาธิคุณ
เอาพักก่อนพักก่อนพักก่อนพัก15 นาที
เจ้าของ เอาพักกันเนาะ พักก่อนนะครับเดี๋ยวพัก15 นาทีครับ